คุณเบื่อไหม อยากเล่นเกม Steam แต่ไม่มีบัตรเครดิต <gasps> วันนี้มีอะไรมานำเสนอ เรามาซื้อ Steam Wallet จากเซเว่นได้แล้ว โดยคลิกเข้าไปที่ Google โหลดนานแป๊บ จากนั้นพิมพ์ว่าซื้อ Steam Wallet Steam Wallet เซเว่นจากนั้นก็จะมีเว็บมามากมาย ให้เราเลือก วิธีการซื้อ Steam Wallet ที่เซเว่นอีเลฟเว่นฉบับ 100%จากนั้นเข้าไปเลยที่เว็บ tgpit.th จากนั้นคุณก็มาดูครับ วิธีการเลือกซื้อ Steam ของที่เซเว่นเดินเข้าไปที่หน้าเคาน์เตอร์ แล้วบอกพนักงานมาชำระเคาน์เตอร์เซอร์วิส 2 หัวข้อที่ใช้ก็คือมือถือ อินเทอร์เน็ตเกม 3 ใช้บริษัทก็คือ Unitas ออนไลน์และเกมท็อป 4 รหัสบริการก็คือ 02 ให้บอกว่าเป็นสมาชิกใหม่ด้วยนะจ๊ะ จากนั้นบอกราคา Steam Wallet ที่เราต้องการแก่พนักงานเลย เมื่อเราได้รับสลิปแล้ว ให้เรานำ serial number ไปที่ Steam ของเรา คลิกเข้าไปที่ Steam จาก Copy แล้วก็เปิดใช้ Steam นะครับเพียงแค่นี้ครับ พวกคุณก็จะได้ Steam Wallet มาใช้และซื้อเกมใน Steam ซึ่งตอนนี้ลดราคา บอกเลยว่าต้องรีบหามาแล้ว คุณเบื่อ Welcome Goat Simulator ก็สวัสดีท่านนะฮะพบกันในเกมของ Goat Simulator นะครับ ซึ่งในครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรามาพบกันในเกมนี้นะ Goat Simulator เป็นเกมจำลองกลายเป็นแพะนะครับ ตอนนี้ก็มีระบบทั้งหมดถึง3โหมดนั่นเองนะครับ มี God Travel God Stable ก็ MMO Simulation นั่นคือการจำลองแพะในโหมดของเกม Master Land นะครับก็เป็นเกมจำลองแบบ MMO แหละนะครับ เป็นเกมแนวเกมเวลนะครับ quest ผ่านระบบต่างๆนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบตัวที่เราจะเลือกเป็นนะครับ ว่าเราอยากจะเป็นยังไง เป็นนางฟ้าแพะระเบิดแบะเป็น hunter เป็น magic อะไรก็ได้ครับ แต่ว่าผมจะลอง random ผมจะเอาทุกตัวมารวมกัน <laughs> ผมว่าแค่หลายคนก็เคยทำแล้วว่าเป็นยังไงนะครับ การจำลองแพะในลักษณะนี้นะฮะมันท้าทายมากเลย เอาละมาแล้วนะครับ หน้าตาของการจำลองแพะทั้งหมดนี่ครับ ก็จะเป็นไมโครเวฟนะครับ เป็นแกรักนะครับ ซึ่งไม่มีเค้าโครงของแพะ <laughs> มีอยู่มั้ง อีหางที่มันรุดออกมาที่มันอาจจะไม่ใช่นะ อาจจะใช่แล้วสายแทง โอ้แล้วเราดู <laughs> กดหาดิ double jump บินได้ครับ โอ้สุดยอด สุดยอดเลย ลอยไป นอกอวกาศเลยป่ะเดี๋ยว แล้วลงยังไงวะ จะมาลงยังไง โอ้บอยเอาละครับลงครับทิ้งดิ่งด้วยความเร็วสูงครับ โอ้ลงทีที่2,000ว่ะ กระโดดทีดิเอา ลงสิไม่ได้จะขึ้น ลง โอ้ย เหมือนยอดมนุษย์ ยอดมนุษย์ อะไรยอดมนุษย์ จะไปลงไปโคเวฟแมนเหรอ ปล่อยจะลงแล้ว โอเคครับกด R อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อการย้ำการลง เราจะต้องลง ในจุดของ ไอ้ลงไงดีตัวนี้เนาะ ตัวนี้บอก ลงนี้ที่บอก ลงที่บ้านคนนะบอก นี่ครับเราจะลงตรงนี้ครับ เอาลงดิ นี่ แบบว่า <laughs> เอาแล้วเราจะ ฉันมาช่วยนายแล้ว ฉันคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ยังใช้ลิ้นได้เหมือนเดิม เดี๋ยว เอาแล้วลงกว่านี้ต่ำกว่านี้ไม่ได้ เจ้าโดนไปโคเวฟแมน เจ้า ยูฮู ลงได้สักทีเฮ้ย เอาเลยครับเรา ต้องเดิน <laughs> เดินแหลกมากเลยเนี่ย โอ้ frame rate ตกโอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ เอาจะมา ทำอะไรดีครับ นี่ครับจะมาหยุดการประท้วงอาหารครับโดยการ เดินมาแล้วแจกอาหารนะผม มาแจกอาหารนะผม มาแจกอาหารเดี๋ยว ใจเย็นผมมาแจกอาหาร ผมมาแจกอาหารไมโครเวฟไป ไมโครเวฟไป เดี๋ยวนะครับตรงนั้นน่าจะมี อะไรสนุกสนุกกับปาร์ตี้แน่เลยตรงนี้ อาหารไหมครับอาหารนะครับโอ้โห พิซซ่าครับพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าไหมครับ พิซซ่าเลยครับพิซซ่าเลยครับ นี่ครับปาร์ตี้ พิซซ่าหน่อยไหมครับพิซซ่าอ้าว ไหนบอกพิซซ่า พิซซ่าไงมาเอาก่อน มาเอาก่อน ตกใจกันลักดาครับผม เอาเราจะลอยไปไหนเดี๋ยว ลอยเอาแหลกเลยครับ frame rate ค่าตก นี่ไม่ใช่หางเลยนี่ปลั๊กไฟ แล้วลงยังไงวะ อ้าว คือทุกอย่างมันรวมกัน แหลกโคตรเลยอะ เรามาสำรวจบ้านหลังนี้ดีกว่าครับ มาสำรวจไม่ได้มาทำลาย เอาแหลกแหลกใหญ่ แหลกขนาดหนัก โอ้ย ตอนนี้ frame rate ตกบ้างครับ นี่มันมีโตเกียวดริฟต์นี่ว่า ดริฟต์ มันไหมมันไหม แจก ผมมาแจกครับ ผมมาแจก แจก แจกโบชัวผมแจกโบชัว งั้น ครั้งนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับมันแหลกแหลกแหลกมากเลยครับ ลิ้นพันกันแล้ว โอเคไป คราวหน้าเรามาเล่นกันดีๆดีกว่าครับ part นี้ก็ไว้แค่นี้ครับนี่การผสมบทเพลงนะ frame rate ตกจน ตัวละครเราสีดำอย่างเงี้ยครับโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับ